โอ้โห
หน่อไม้ต้มค่ะ อันนี้เป็นปลาร้าสับ
ของโปรดคืออะไรคะ
ของโปรดโปรดจริงๆคือผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ แต่ว่าก็ขาดปลาร้าไม่ได้ มันถ้าไม่ถ้าไม่มีปลาร้ามันไม่อร่อย
อืมแล้วกินปลาร้าเป็นๆได้ไหม
กินค่ะ แบบกินกินกับมะม่วงกินกับอะไรก็แบบเป็นตัวเล็กก็กินคำเดียวอะไรประมาณนี้
เมน้องกินเขากินปลาร้าเป็นๆนะ
น่าจะลองให้ดูสักฝัก
เออ
ตักใส่ส้มตำมาสักตัวใหญ่ๆแล้วก็มาฉีกใช่ไหมมุก
ถ้ากับส้มตำไม่กินถ้าถ้ากับกินเป็นแจ่วกินกับมะม่วงกิน
อืม
ใช่
ทำไมไม่กินกับส้มตำมันต่างกันยังไง
หนูว่ามันไม่มันไม่อร่อยแล้วแต่คนหรือเปล่าหนูแต่ว่าหนูไม่ชอบแบบนั้นนะ
อืม นี่ฮะ อาหารเช้านางรำของเรานะครับผม <laughs> นี่โอเค
มุกบอกว่า ชีวิตที่เปลี่ยนไป
รู้สึกชีวิตเปลี่ยนไหม
ก็นิดนึงค่ะ
อืม
เพราะปกติไม่ไม่ไม่ชอบกินข้าวเช้า กินทีเดียวคือเย็น
เอากินทีเดียวคือเย็นเลย
ใช่
พี่เสือรู้ไหมน้องเขาเนี่ย เอ่อทำงานเคยเป็นแม่บ้านมาด้วยด้วยนะ
อ้าวไม่รู้
เออตั้งแต่เด็กเลยนะ
โหเก่งจัง
เออดูแล ทำความสะอาดบ้านเป็นแม่บ้าน
แม่บ้านไม่
แต่เมื่อกี้งงอะไรรู้ไหม
งงอะไร
งงว่า เขาเล่าให้ฟังว่าก็ทำสปาเกตตี้เป็น
อ้าวเหรอ
อืม
โอ
อื้ม ก็คุยกันแล้วว่าชอบกินอะไร พี่เสือก็บอกว่าพี่เสือชอบกินสปาเกตตี้ เขาบอกว่าหนูทำเป็น
เออ
เออ รู้จักสปาเกตตี้ white sauce รู้จักสปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วย เอ้าอุ้ยไม่ธรรมดา <laughs>
เออ
เขาเคยอยู่ร้านอาหารฝรั่งมา
ทำเป็นแต่ชอบกินปลาร้า
อืม
อืม
นะฮะนี่
ใช่
เดี๋ยววันหลังเราต้องจัดแล้วเมย์
โดนปลาร้าตัด
เออโดนปลาร้าต่อน หมายถึงว่าทำสปาเกตตี้ให้น้องเขาทำดู
อืม
อืม <laughs> น้องเขาเขินนะเนี่ยโอเคครับผมแค่นี้แหละ อ่ะ
ป๊อดมายงชิดลูกใหญ่นะฮะ ทุกคนดูไซส์นะฮะนี่นี่นี่นะฮะนี่นะครับ เต็มอุ้งมือพี่เสือเลยนะครับ เมื่อกี้นะฮะน้องเมย์เอามาให้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ต้นที่อยู่ข้างๆร้านนะ ไม่ใช่ต้นที่อยู่ในตลาดนะฮะ อันนี้ เอฟ ซี เอามาฝากเมื่อวานนี้ครับผมนะ ลูกโตมากนะฮะ แต่ยังไม่ได้ชิมนะฮะว่าจะหวานแค่ไหนนะ รอ ทานข้าวเสร็จก่อนนะ เช้าวันนี้ก็ทานข้าวเช้ากับน้องมุกนะฮะ เนื่องจากว่าเราอยู่ร้านติดกันนะครับ ผมก็ได้เวลามื้อเช้าด้วยกันนะฮะ นี่ก็ของแม่นกนะครับผม นะหมูแดดเดียวนะฮะสี่วันแล้วยังกินได้เหมือนเดิมนะอร่อยมากนะครับ อันนี้เขาเรียกน้ำพริกอะไรนะ เห็ดกระด้างนะฮะ นี่ก็ปลาดุกแดดเดียวนะของแม่นกนะหมูยองแดดเดียวของแม่นกนะอ่ะ นะ ง่ายๆนะ อ้าวปากแปร
ถ้าเราจะ
อ้าว ว่าไง เยลลี่ ว่าไงคะโอ้เยลลี่อยากกินอะไรลูกรอก่อนเนาะนะฮะเดี๋ยวพี่เสือกินข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวพี่เสือจะป้อน โอเคไหมเด็กๆ
ต้องร่างของหนู
<laughs> น่ารักจริงๆเลย ลูกสาว สาวน้อย เอาน้ำอะไรอ่ะน้ำอ้อย
ได้น้ำ
น้ำสับปะรดค่ะ
น้ำสับปะรด
มันเป็นดีท็อก
น้ำ เป็นดีท็อก
อืม
ของอะไรอ่ะลูก
อืมหนูซื้อมาแต่ใน เซเว่น
แล้วก็มาชงใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นผงแล้วก็มาชงใส่น้ำอืม
ใช่
จากคุณลูกนะก็มาดูคุณพ่อนะช่างทุยกำลังต่อเติมในส่วนของหลังคานะครับผม ด้านฝั่งซ้ายของตัวออฟฟิศนะฮะของพี่เหน่งเมเดย์นะฮะ นะหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะว่าตอนนี้นะเขาปลูกต้นทานตะวันนะฮะ อ่ะไปดูกันนะครับ นี่ครับผม ต้นทานตะวันนะฮะกำลังโตนะประมาณคืบกว่าๆแล้วนะฮะ ถ้าให้เดาก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะฮะทุกคนดู โอ้นะฮะแปลว่าอีกไม่เกิน นะหนึ่งเดือนใช่ไหมฮะมันน่าจะเห็นดอกแล้วเปล่านะฮะ เพราะทานตะวันเขาโตไวมากนะถ้าน้ำถึงเนาะนะครับ นะปลูก ง่ายๆนะฮะแค่ขยันรดน้ำเท่านั้นเองเนาะนะฮะ โอ้ลมพัดเย็นสบายนะเช้าวันนี้นะครับหญ้าที่ปลูกไว้รอบๆออฟฟิศก็โตแล้วนะทุกคนนะฮะ เขียวขจีนะฮะ สวยเชียวนะฮะออฟฟิศของเขานะครับเป็นสีแนว earth tone เนาะนะฮะ สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีขาวนะฮะ นู่นนะช่างทุยนะฮะคุณพ่อ สุดเก่งของน้องมุกของเรานะฮะ โอ้มุมนี้เห็นต้นไม้ใหญ่ด้วยนะสวยเชียว นี่บรรยากาศดีมากนะครับ พา เอฟ ซี มาอัปเดตนะฮะความสวยงามที่สวนหย่อมนะฮะพี่เสือเชื่อว่าหลายคนคงไม่ได้เห็นนานแล้วนะฮะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานั้นเราไม่ค่อยมีดอกไม้ให้ท่านได้นะชมกันเนาะนะครับผมนะอ่ะนะฮะเริ่มตั้งแต่นี่นะครับ เฟื่องฟ้านะฮะ แนวรั้วใหม่นะหลังจากที่เราปรับภูมิทัศน์ทำที่จอดรถใหม่เนาะนะครับผม นะเฟื่องฟ้าก็นะครับอยู่ในระหว่างนะทั้งออกดอกใหม่นะฮะทั้งบางส่วนก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลานะฮะแต่ที่เซอร์ไพรส์หนักกว่านะนี่นะฮะ คุณนายตื่นสายนะสีสวยๆนะฮะที่อยู่ด้านล่างนะนี่นะอยู่ด้าน บนกระถางนะครับ โอ้สวยมากนะครับ นะอ่ะนะฮะรอนะฮะดูความคืบหน้าต่อไปนะฮะหลังจากนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมมาถึงต้นคอสมอสนะฮะ ที่เราปลูกนะครับย้ายจากสวนกุหลาบมานะครับโอ้ ออกดอกเยอะเลยนะฮะทุกคน นะวันนั้นก็นะเราช่วยกันปลูกนะอยู่ประมาณสักสามวันติดๆกันเลยนะฮะ ว้าวสวยเชียวนะฮะ อืมนี่คือมุมไกลๆนะฮะ ฝั่งอยู่ติดกับนะทางเดินนะฮะ ฝั่งทิศตะวันออกนะฮะฝั่งนี้ก็ฝั่งที่มองเห็นองค์ปู่นะครับผม ก็เป็นอีกนะความสวยงามที่เกิดขึ้นนะฮะ เรื่อยๆนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะอย่าลืมนะชิโครี่ shower gel ชิโครี่ shower gel เจลอาบน้ำที่หอมละมุนละไมสุดๆเลยนะฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะฮะสั่งซื้อในนามช่อง YouTube เสือพาไปนะครับว้าวว้าวลืมเห็นลืมเห็นลืมเห็น นี่ บัวน้อยบานสะพรั่งอยู่ในอ่างสีฟ้า ลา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  จบคลิปแล้วดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ